มาใส่กันเองยับครับปม NGO เรียกร้องเกินเหตุทำแผนเสียกลัวคนไทยไม่เอาเราแล้วครับก่อนจะฟังเรื่องราวทั้งหมดคุณผู้ชมอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ทัวร์ลงของเราให้ด้วยนะครับถ้าคุณผู้ชมจำกันได้นะครับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมก็จะพยายามเล่นเรื่องของ NGO ใช่ไหมฮะที่ว่าเป็นคนพม่าพยายามจะเรียกร้องสิบข้อแปลกๆเนี่ยก็มีการแหกกันจนเป็นข่าวโด่งดังจนมีข่าวนู้นข่าวนี้สำนักข่าวนู้นสำนักข่าวนี้เอาไปเล่นต่อและสุดท้ายเนี่ยด้วยความที่ทัวร์ลงของเรามันด่าเจ็บไปหน่อยนะครับอีเนี่ยก็เลยถอยลงบอกว่าเออมันเป็นไม่ได้มันเป็นแค่จินตนาการสุดท้ายก็เลยแกล้งบ้าซะเลยคุณผู้ชมเมื่อวานนี้นั่งเล่นน้ำลายแผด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 ผ่านทาง Facebook บอกว่าเฮ้ยเนี่ยไม่เคยพูดเลยเรื่องพวกนี้มันเป็นข่าวปลอมนะฮะแล้วไอ้ตัวต้นเรื่องเนี่ยก็มาแถด้วยบอกว่าเนี่ย TikToker ไทยมันทำนะเราไม่เคยพูดแบบนั้นเลยคุณผู้ชมเมื่อวานนี้นะฮะผมกับพี่เมย์เนี่ยก็เลยแหกหลักฐานไปอีกรอบเพื่อย้ำเตือนความจำมันซะหน่อยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมผมรายงานไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับว่าคนไทยเนี่ยไม่พอใจคนลาวเนี่ยก็ไม่พอใจคนลาวเนี่ยบอกว่ามึงอย่ามาซีเลงให้มากนะมึงซูหลิง <laughs> มึงเรียกร้องอะไรขนาดนั้นแรงงานชิบหายกันหมดแล้วล่าสุดวันนี้ NGO อีกขั้วหนึ่งของพม่าก็ออกมาลงมาด่ามันด้วยคุณผู้ชมนะฮะออกมาพูดประมาณแบบว่ามึงทำแผนกูเสียหมดแล้วอะไรประมาณนี้คืออีเจ้า NGO คนนี้ก็ไม่ได้ต่างกันคุณผู้ชมต้องการให้ใช้บัตรชมพูใบเดียวเหมือนกันแต่คืออีอีอีตัวก่อนหน้านี้มันเสือกทำเสียขบวนนะฮะอีพี่คนนี้ก็เลยไม่พอใจคุณผู้ชมเรื่องนี้นะฮะพี่เมย์จากกลุ่ม เอ ดับเบิลยู ซี ซี แม่ตัวต้นเรื่องเนี่ยนะครับก็ได้มาอัปเดตให้ผมฟังบอกว่าตอนนี้กำลังสนุกมากเลยนะฮะเพราะ NGO ตัวพ่อตัวจริงที่เรียกร้องเรื่องบัตรชมพูสารพัดนึกเนี่ยมันเดือดกับข้อเรียกร้องทิปที่เพื่อนร่วมชาติมันหิวแสงทำแผนเสียเป็นอย่างมากตอนนี้ก็เลยตีกันเองแล้วนะครับเปิดหน้าตัวตึงของแท้มาแต่ละคนเลยนะฮะเนื่องจากสื่อพม่าเนี่ยก็มีการตีข่าวเรื่องของแบบว่าการเรียกร้องสิบข้อนะฮะซึ่งเป็น fake news จากสื่อไทย fake news <laughs> ย้อนกลับไปดูคลิปเมื่อวานกันแล้วกันนะฮะซึ่งก็โดนทัวร์ไทยแหกไปนะครับทัวร์ลงเราแหกไปแล้วเมื่อวานนี้นะแต่ที่สนุกก็คือ NGO ที่ชื่อว่าสุรัตน์เนี่ยคุณผู้ชมนะตัวจริงที่เคยออกมาเรียกร้องบัตรชมพูสารพัดนึกเนี่ยก็ก็ค่อนข้างออกจะดิ้นเป็นพิเศษนะครับออกมาโพสต์ด่าเพื่อนร่วมชาติรัวๆเลยประมาณแบบว่าเนี่ยมึงทำแผนกูแตกหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมตอนนี้คนไทยแม่งต่อต้านกูไปหมดแล้วนะครับโดยเนื้อหาที่เรียกร้องของไอ้เจ้าสุรัตน์เนี่ยก็คือต้องการให้แรงงานทุกคนที่เข้ามาทำงานในไทยเนี่ยถือแค่บัตรชมพูนะครับรัฐบาลไทยเนี่ยต้องลดขั้นตอนด้านเอกสารนะครับยกเลิกการใช้ ซี ไอ หรือว่าสมุดเขียวนะครับแล้วก็จะต้องเดินทางไปทำที่สมุทรสาครเท่านั้นนะแล้วก็ต้องจ่ายค่าเอกสารซ้ำซ้อนด้วยนะฮะแล้วก็มันมีปัญหาแบบขอยากเหลือเกินในช่วงสภาวะสงครามเนี่ยไอ้ข้อเรียกร้องทิปทิปที่มันออกมาก่อนหน้านี้ก็เลยทำให้สุรัตน์เนี่ยโกรธมากเลยนะโกรธอีสุรชัยเหลือเกินนะก็เลยออกมาด่าเลยประมาณแบบว่ามึงมันอย่างนั้นอย่างนี้โพสต์เป็นภาษาอังกฤษประมาณแบบมินตุนแบบมึงแม่ง bastard fuck you <laughs> <laughs> แม่งล่อกันเองแล้วคุณผู้ชมนะฮะแผนเสียแผนแตกนะฮะรูปขบวนพังไปหมดแล้วนะอ่ะเรามาดูความคิดเห็นคนไทยกันหน่อยว่าเขาว่าไงกันบ้างครับท่านแรกเนี่ยเขาบอกว่าผมเนี่ยจ่ายภาษีให้รัฐเนี่ยปีละ สองถึงสาม แสนเลยนะรัฐแม่งไม่เห็นให้อะไรกูเลยนะยังก็ต้องเอาเงินพวกนี้ไปเลี้ยงพม่าอีกเหรอและอีกท่านเขาบอกว่าปิดศูนย์ทุกที่ครับผลักดันกลับไปเลยแล้วก็ค่อยเปิดทำใหม่นะคัดกรองอย่างเข้มงวดสามารถทำงานในไทยได้ครบห้าปีแล้วก็กลับประเทศรออีกสองปีแล้วค่อยกลับเข้ามาใหม่เจอผิดกฎหมายที่ไทยเนี่ยจับยัดกลับบ้านแล้วก็ขึ้นแบ็คลิสต์ไปเลยนะห้ามเข้าไทยตลอดชีวิตมีบุตรในไทยต้องส่งกลับภายในหนึ่งเดือนแล้วก็ห้ามเปิดกิจการใดๆทั้งสิ้นครับและท่านที่สามครับเขาบอกว่าข้อเรียกร้องแรกเนี่ยให้พวกนักการเมืองเนี่ยต่อต้านรัฐบาลพม่าเข้าประเทศไทยสะดวกก่อนนะก็คือความผิดพลาดร้ายแรงอย่างใหญ่หลวงเลยนะฝ่ายความมั่นคงของไทยเนี่ยไม่คิดเป็นเรื่องแรงงานแน่นอนพม่าโง่มากที่เรียกร้องโจ่งแจ้งแบบนี้สมน้ำหน้าโง่และอวดฉลาดเหิมเกิมครับและอีกท่านครับเขาบอกว่าไม่ต้องมีข้อต่อรองใดๆทั้งนั้นนะจะบัตรสีชมพูบัตรสีอะไรก็ไม่ต้องให้มันทั้งสิ้นนะให้ใช้เอกสารแรงงานที่กฎหมายไทยอนุญาตเท่านั้นไม่มีบัตรอนุญาตอะไรก็อย่ามาแอบอ้างแอบแฝงแรงงานต่างด้าวชาติไหนจะเอามากกว่านี้ก็ให้ระงับการจ้างแล้วก็ขึ้นบัญชีรำไว้ทันทีเลยนะหากมีข้อเรียกร้องไม่เลิกเนี่ยก็ให้เนรเทศออกจากไทยไปเลยตัดสิทธิ์เข้าไทยสักแปดปีทำเหมือนกันทุกชาติจะมาล้ำเลิกบุญคุณว่าช่วยไทยพัฒนาเนี่ยมันจะเป็นตัวแรกที่ถูกตัดสิทธิ์แล้วก็เนรเทศออกจากไทยเลยนะพวกมีเงินมีทองจ้างต่างด้าวเนี่ยจ้างนอมินีในไทยเปิดธุรกิจบังหน้าหากทำธุรกิจผิดกฎหมายเนี่ยก็จับมันยึดทรัพย์ให้หมดแล้วก็เนรเทศพ้นประเทศพรรคการเมืองไหนมีนโยบายแบบนี้ในสมัยหน้าเนี่ยจะได้รับพิจารณาจากผมเป็นอันดับแรกใช้กฎหมายแรงๆได้แล้วกับพวกต่างด้าวที่ไม่เจียมตัวแบบนี้อ่าคุณผู้ชมทัวร์ลงเราเนี่ยอนาคตอาจจะมีพรรคก็ได้นะครับ <laughs> แต่กฎหมายคงไม่รุนแรงเท่านี้หรอกเห็นอกเห็นใจกันนะครับ